สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะมิตซู MP ค่ะ
ครับแล้วก็มิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
รถ7ที่นั่งขายดีอันดับหนึ่งนะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยค่ะ กับรุ่นนี้ค่ะ Mitsubishi XpanderCross HEV ค่ะ
มาเป็นสีขาวนะครับ White Diamond นะครับซึ่งถ้าเป็นสีนี้รุ่นนี้ราคารถก็อยู่ที่ 971,000 บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็คันนี้พิเศษนะคะ ลูกค้ามีสิทธิ์เป็นครอบครัวมิตซูนะคะ ก็คือมีรถมิตซูอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
ก็เลยใช้นะครับเงินออกรถนะอยู่ที่ 110,000 บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ผ่อนสบายๆ 12,243 บาท แล้วก็มีการตกแต่งให้รอบคันพร้อมแพ็กเกจเช็คระยะฟรี 5 ปีด้วยค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเราพามาชมกันดีกว่านะครับวันนี้เป็นชุดแต่งตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะว่ามีแต่งอะไรและมีจัดอะไรให้บ้างนะครับ
รุ่นนี้นะคะ XpanderCross เนี่ยก็จะมีไฟ Daylight เป็น LED สวยๆ แบบนี้เลยนะ ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED หมดแล้วนะคะ รวมถึงไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ก็ครบเซตสวยงามเลย ของเรานะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมเป็นโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าเป็นของแท้มิตซูเลยนะคะ เลือกรับเป็นสีดำเมทัลลิกดูเงางามตัดกับรถสีขาวก็จะเป็น two-tone ขาวดำนั่นเองค่ะ กระจังด้านหน้าเราเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็น X ขาทั้งหมดแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้นะคะ มีสัญลักษณ์ของ Rider เนาะแล้วก็มีคลิปนะคะ เป็นสีเงินสวยๆนะคะ ตัวโลโก้เลือกสีได้ลูกค้าเลือกรับเป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะคะ ความพิเศษก็คือกระจังตัวใหม่นี้นะคะ จะยาวลงมาจนถึงตัวสเกิร์ตเลยนะคะ ก็จะแบบมีขนาดใหญ่สะดุดตามากขึ้นนั่นเอง ตัวสเกิร์ตรอบคันนะอย่างที่บอกข้างล่างนี่ก็จะเลือกแบบได้นะคะ จะมีแบบให้เลือกนะคะ แล้วก็เลือกคลิปได้ด้วย อันนี้ลูกค้าก็เลือกรับเป็นคลิปสีฟ้าทั้งคันนะคะ ก็ดูเป็นรถไฟฟ้านั่นเอง ตัวสเกิร์ตนะคะ วัสดุที่เลือกใช้นะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาว ตัดด้วยสีดำเมทัลลิกนะคะ ดูเงางาม แล้วก็มีการคลิปขอบเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกตัวนี้เลือกสีได้เนาะเลือกเป็นสีฟ้าแบบนี้มีไฟ daylight ให้สวยงาม นอกจากนี้นะคะ ยังมีระบบเพิ่มความปลอดภัยนะคะ เราติดตั้งเป็นกล้อง 360 องศามองภาพได้รอบคันให้ลูกค้าด้วย มีตัวทั้งหมด 4 จุดนะคะ ก็มีด้านหน้านะคะ มีใต้กระจกข้างนะคะ แล้วก็มีด้านหลังประมวลผลแบบ Bird Eye View ขึ้นที่หน้าจอที่เราเปลี่ยนให้ด้วยค่ะ
ล้อของรุ่นนี้นะครับจะให้มาเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับสี two-tone นะก็คือจะมาเป็นสีเงินตัดกับสีเทานะครับมีความแข็งแรงสูงมากๆแถมมีนี่ครับดีไซน์ที่โดดเด่นนะจะเป็น Kevlar มีตัดขอบเส้นสีฟ้านะครับให้รู้ว่าคันนี้ก็คือตัวไฮบริดหรือ HEV นั่นเองนะครับและยังมาพร้อมยางนะตัวนี้เป็นของ Bridgestone ด้วยครับเป็นไซส์ขนาด 205 55 R17 นะครับขับไซส์นี้บอกเลยประหยัดนะและขับนุ่มสบายด้วยนะครับยังมาพร้อมระบบดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับรุ่นนี้ก็จะมีดิสเบรก4ล้อเวลาเบรกนะจะมีการสร้างกระแสไฟนะครับกลับเข้าไปชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่อยู่ในรถให้ด้วยนะนอกนี้ครับระบบคุมเลี้ยวตัวนี้ยังมาด้วยระบบ Active Yaw Control ด้วยนะครับเวลาเข้าโค้งนะจะมีการเติมกำลังอัตโนมัติของล้อนะแต่ละข้างนะครับทำให้การเข้าโค้งง่ายแล้วก็เฉียบคมมากยิ่งขึ้นระบบเบรกอื่นๆก็มีมาให้ครบนะครับระบบ ABS นะครับ EBD และ BA นะครับมีใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะนอกนี้ครับดีไซน์ของตัว Cross นะครับที่แตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือตัวนี้เลยครับกาบข้างนะครับจะมีแต่งกาบข้างซุ้มล้อจากโรงงานเลยจะเป็นสีดำด้านนะให้ทั้ง4ล้อตัวกาบข้างนะครับมีสีดำด้านแต่มีการตกแต่งนะเป็นสีเงินนะครับมีตัดเส้นสีดำแล้วก็มีเส้นสีฟ้าสไตล์ของไฮบริดให้ด้วยนะตัวฟิล์มนะครับติดให้เรียบร้อยทั้งคันนะครับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มให้เลยซึ่งเราติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้ด้วยนะครับนอกนี้ตัว Cross ยังมีราวหลังคานะครับตกแต่งจากโรงงานให้เลยนะครับเป็นสีดำเงานะแล้วเราก็มีการตกแต่งเสริมนี่เลยครับตัว rack หลังคาขนาด 1.6 เมตรนะครับทำให้ลูกค้าสามารถได้เสริมสัมภาระนะครับเติมวางข้างบนได้เลยนะครับโหสะดวกเพิ่มพื้นที่ได้เยอะเลยนะครับกันสาดข้างติดให้ครบเรียบร้อยทั้ง4บานกระจกข้างเป็นแบบพับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเวลาล็อกรถกระจกพับอัตโนมัติเราสามารถดูได้เลยนะรถล็อกหรือไม่ล็อกนะครับหันมาดูหูตรงนี้ว่าพับแล้วหรือยังนะครับนอกนี้นี่ครับไฟเลี้ยวนะครับ LED ติดด้านข้างนะครับสวยงามมากนะดูได้ง่ายด้วยนะครับนอกนี้นี่ครับด้านล่างก็คือตัวกล้องรอบคันนะครับนี่ติดตรงนี้ให้เลยนะครับซึ่งนอกจากดูเวลาถอยจอดแล้วนะครับยังบันทึกเหตุการณ์ให้ด้วยนะครับ นี่ด้านล่างก็ยังมีการตกแต่งโลโก้ของตัว Hybrid HEV นะครับตรงนี้ให้ด้วยเลยนะครับและนี่กันลายมือเปิดนะครับแต่งให้และเป็นของแท้เลยนะครับตัวนี้เป็นสี Kevlar แบบแข็งนะครับช่วยกันรอยเล็บรอยแหวนได้ด้วยนะและยังมีโลโก้ Xpander ตกแต่งเป็นสีเงินให้ด้วยและรุ่นนี้ก็ยังมาพร้อมกุญแจ Keyless QS นะครับแค่เราพกกุญแจไว้นะติดตัวไว้เลยนะครับไม่ต้องหยิบออกมาครับเดินมาระยะ 70 เซนสามารถกดล็อกรถและปลดล็อกรถที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะครับและการตกแต่งนี่เลยนะครับของสเกิร์ตตัว Rider นะครับ จะมีด้านข้างด้วยนะครับจะมี3สีเลยนะตัวนี้มีทั้งสีขาวสีเทานะครับตัดเส้นสีฟ้านะครับมีสีดำเงาแล้วก็มีสีเทาด้านล่างแถมมีโลโก้ Rider ให้ด้วยนะและจุดเด่นของตัว Cross นะครับอีกอย่างก็คือความสูงหรือ ground clearance นะครับที่สูงจากพื้นขึ้นถึงใต้ท้องรถถึง 205 มิลลิเมตรทำให้การลุยมาต่างๆก็สามารถทำได้ดีกว่ารถปกติด้วยนะครับ
ทางด้านหลังนะคะจะมีเสาอากาศครีบฉลามแล้วก็สปอยเลอร์หลังอันนี้มีติดตั้งมาจากตัวโรงงานเลยนะคะมีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยนะคะมีไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะไฟท้ายเป็น LED เป็นทรง T-shape แบบนี้สวยชัดสว่างนะคะที่สำคัญนะชุดแต่งตัวใหม่นี้ก็จะมีเขาเรียกเป็นคาดเอวนะคะบริเวณนี้นะคะที่เป็นสีดำเมทัลลิกแล้วก็คลิปด้วยสีฟ้าแบบนี้ให้ด้วยนะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีตัวสเกิร์ตนะคะตัวนี้อย่างที่บอกเป็นของ Rider เนาะสามารถเลือกด้านหลังได้นะคะมีหลายทรงให้เลือกนะคะอันนี้ลูกค้าเลือกรับเป็นท่อเหลี่ยมนะคะเป็นแต่งด้วยโครเมียมสวยๆนะคะแล้วก็มีทั้งสีตัวรถนะคะสีขาวนะคะมีสปอร์ตไรเดอร์เป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะมีคลิปสีฟ้าแบบนี้แล้วก็มีคลิปสีเทาให้ด้วยครบสวยงามเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าของเรามีกล้องรอบคันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาถอยหลังเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยภาพก็จะขึ้นกล้องหลังแล้วก็กล้องที่เป็น Bird Eye View ที่เป็นมุมสูงให้ทั้งคันให้ด้วยนะคะที่หน้าจอที่เราเปลี่ยนให้เลยทันทีที่สำคัญนะคะเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานเราติดตั้งเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้ซึ่งสามารถเปิดได้หลายวิธีนะคะทั้งใช้รีโมทนะคะแล้วก็เปิดจากตรงบริเวณที่มีจุดติดตั้งให้แล้วก็มีที่เปิดจากด้านในตัวรถได้ด้วยนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เข้ามาข้างในนะคะของเราเนี่ยติดตั้งเป็นพรม 6D ให้นะคะทั้งคันเลยนะคะจนถึงที่นั่งด้านท้ายแบบนี้ลูกค้าเลือกรับเป็นสีดำตัดด้วยเส้นสีน้ำเงินนะคะก็สวยเข้มกันไปนะคะ ข้างในจะมีพื้นที่เก็บของนะคะสามารถเปิดกล่องแบบนี้ได้นะคะก็จะเก็บวัสดุต่างๆได้รวมถึงอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นแบตตัวเล็กนะคะก็คือเป็นแบตจ่ายไฟ 12 โวลต์ภายในรถนะคะสามารถเปลี่ยนแบตบริเวณนี้ได้ ส่วนอุปกรณ์ฉุกเฉินอื่นๆนะคะเช่น ปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางเนาะประแจขันบล็อกเหล็กลักจูงนี่จะอยู่ตรงนี้ ก็จะอยู่บริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยของเรานะคะเป็นรถ7ที่นั่งสามารถพับปรับเบาะได้ตามการใช้งานอย่างแถวหลังสุดแบบนี้สามารถพับแบบ 50-50 นะคะส่วนแถวกลางเนี่ยจะพับแบบ 40-60 นั่นเองเดี๋ยวเราพาชมข้างในรถกันต่อนะคะ
ภายในของ XpanderCross HEV นะครับจะให้มาเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับและแถว 1 กับแถว2ครับเป็นหนังพิเศษด้วยนะที่มีคุณสมบัติ heat guard นะครับจะช่วยเรื่องของการสะท้อนความร้อนออกนะครับทำให้ตากแดดนานๆโหรถไม่ร้อนมากด้วยนะครับมีการตกแต่งคอนโซลต่างๆครับเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับทำให้รถดูหรูหราพรีเมียมมากขึ้นนะครับพวงมาลัยก็หุ้มหนังให้ด้วยนะและเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าด้วยนะครับจะมีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยทำให้เราไม่ต้องใช้กำลังเยอะนะหมุนเนี่ยโหง่ายๆเลยนะครับปุ่มต่างๆนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับอย่างฝั่งขวานะครับมีตัวล็อกความเร็ว Cruise Control ให้ด้วยสามารถล็อกความเร็วพักขาเวลาเดินทางไกลได้นะครับรับสายวางสายมีมาให้ครบส่วนฝั่งซ้ายนะครับนี่เราสามารถควบคุมนะครับตัวหน้าปัดดิจิตอลนะครับจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถกดดูครับค่าต่างๆนะครับนี่ดูเองได้เลยนะครับสะดวกมากๆตั้งค่าต่างๆก็สามารถตั้งเบื้องต้นนะครับได้เองด้วยนะ ส่วนไฟนะครับนี่สามารถ set auto ตรงนี้ได้เลยนะครับ แค่เลื่อนลงนะครับให้ตรงคำว่า auto เวลาเข้าที่มืดไฟติดเองออกที่สว่างไฟดับให้เองครับไฟตัดหมอกก็เปิดตรงนี้เองได้เลย ปุ่ม power ตัวนี้นะครับจะมาเป็นสีฟ้าก็คือบอกให้รู้เลยคันนี้ก็คือไฮบริดแน่นอนนะครับนี่แล้วก็ยังมีนี่เลยครับจุดสำหรับเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แค่กดค้างนะครับใช้งานง่ายมากๆ ที่ปัดน้ำฝนรุ่นนี้นะครับยังเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติด้วยนะ สามารถ set auto ที่ก้านปัดน้ำฝนได้เลยนะครับเวลามีน้ำสาดเข้ามาที่ปัดจะปัดให้อัตโนมัติเองเลยนะครับรวมถึงกระจกมองหลังรุ่นนี้เป็นแบบตัดแสง auto เลยนะเราสามารถกดเปิดปิดระบบอัตโนมัติตรงกลางได้เลยนะครับถ้ามีไฟสูงสาดเข้ามานะครับกระจกนี้จะเปลี่ยนสีไม่แสงสะท้อนเข้าตาคนขับได้นะครับและนี่เลยครับจุดเด่นพระเอกของตัวนี้เราครับก็คือจอนั่นเองนะครับเราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นจอ Android ขนาด 13 นิ้ว RAM 6 ด้วยนะครับโอ้โหความเร็วนี้จัดให้สุดเลยนะครับสามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆได้นะครับนี่มี YouTube มีอะไรด้วยนะครับเปิดได้เลยแชร์เน็ตนะครับนี่ดึงมาครับแชร์ Wi-Fi แล้วก็เชื่อม Hotspot กับมือถือเราก็ได้นะครับซึ่งเราสามารถนี่นะครับมีตัวสำหรับใส่ซิมนะครับตรงนี้ได้ด้วยนะสามารถต่อซิมนะครับและใช้เน็ตด้วยตัวเองก็ได้นะครับ รวมถึงนี่ USB นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับจะมีกล้องรอบคัน360องศาครับเราดูตรงนี้ได้เลยนะครับโอ้โหเนี่ยเห็นไหมมีภาพขึ้นแล้วก็ดูมุมต่างๆได้เลยนะครับและยัง record ได้นะครับเราสามารถเข้ามาดูนะครับไฟล์ที่ record นะครับนี่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสะดวกมากเลยนะครับมาอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหดูทุกมุมได้ record หายห่วงนะครับไม่ต้องติดกล้องหน้าเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ด้วยนะครับจอตัวนี้สะดวกสุดๆเลยและแอร์รุ่นนี้นะครับก็จะมาเป็นแอร์ที่มีระบบ Max Cool นะครับเราสามารถกด Max Cool ปุ่มเดียวครับความเย็นโหมาให้เย็นสุดเลยนะครับนอกนี้ครับยังสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนี่ที่ชาร์จนะครับมีด้านล่างครับสามารถซื้ออุปกรณ์นะครับมาติดในรถได้อีกนะครับนี่ต่างๆเลยและเกียร์รุ่นนี้นะครับมาเป็นเกียร์แบบเท่นะครับคือเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเราสามารถใช้งานง่ายมากนะครับอยากเข้า P นะครับจี้ปุ่มได้เลยนะครับอยากเข้า D ครับดึงลงได้มีโหมด B นะครับดึงลงอีกทีนะครับเป็นโหมดเบรกนะครับจะช่วยหน่วงเวลาเราลงเขาช่วยชะลอความเร็วได้นะครับหรือกดด้านข้างดึงเข้า R ก็เข้าเกียร์ถอยหลังได้เช่นกันนะครับนี่เบรกมือไฟฟ้าระบบออโต้โฮนะครับก็ยังมีมาให้รวมถึง Drive Mode นะครับตัวนี้สามารถปรับการขับขี่ได้ถึง 7 รูปแบบเลยนะครับมีทั้งชาร์จนะครับสำหรับชาร์จไฟนะแล้วก็ยังมี EV Mode นะครับเป็นโหมดไฟฟ้า 100% นะครับ Normal Mode ขับทั่วไปได้เลย Wet Mode พื้นเปียกนะครับ Gravel ทางลูกรัง Tarmac ลาดยางหรือโหมดสปอร์ตนั่นเองแล้วก็โหมด Mud นะครับสำหรับลุยโคลนให้ด้วยนะนอกนี้ครับการตกแต่งเราก็ยังมีนี่เลยครับพรม 6D นะครับแต่งสวยทั้งคันแล้วก็ยังมีไฟส่องเท้าซึ่งลูกค้าเลือกมาเป็นสี warm light ให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ที่นั่งแถว2นะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะนี่พื้นที่ขา พื้นที่ศีรษะยังเหลือเยอะอยู่เลยนะ อย่างโจสูง 171 เซนติเมตรเลยค่ะ นั่งได้เต็มที่ 3 ที่นั่งมี belt ให้ครบ 3 ตำแหน่งนะคะ กรณีที่นั่งแค่ 2 คน ตรงกลางดึงมาเป็นที่เท้าแขนวางแขนหรือว่าที่วางแก้วน้ำได้ด้วย นอกจากนี้นะคะยังเลื่อนรางหน้าหลังได้นะคะ เผื่อต้องการพื้นที่ให้ผู้โดยสารแถว 3 นะคะ ก็สามารถเลื่อนได้ตามใจชอบ นอกจากนี้ความบันเทิงนะ เราก็ยังมีตัวจอเพดาน 14 นิ้วนะคะ ให้ด้วยเชื่อมต่อกับจอหน้านะคะ ก็สามารถรับชมนะคะ ตลอดการเดินทางได้เลย นอกจากนี้นะก็ยังมีระบบปรับอากาศบนศีรษะตรงนี้นะคะ เราสามารถ เปิดปิดเองได้ แล้วก็ปรับความแรงของพัดลมปรับทิศทางเองได้เลยตรงนี้นะคะ จุดชาร์จไฟก็มีให้ด้วยนะ ทั้ง Type A Type C ก็จะมีให้บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีพรม 6D นะคะ ลงให้ครบทั้งที่นั่งเลยนะคะ ก็สวยงามนะมีมือจับมีอะไรให้ครบถ้วนนะ อย่างที่บอกว่าเบาะแถว 2 นี้ก็เป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะคะ heat guard ก็ทำให้สลายความร้อนได้ดีนะ นอกจากนี้นะคะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เป็นแบตเตอรี่ขับเคลื่อนของเรานะคะ ก็อยู่ในตัวรถนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยมั่นใจได้เลยว่าไม่ต้องห่วงเรื่องการกระแทกด้านล่างค่ะ นอกจากนี้นะแถวนี้ก็ยังรองรับการติดตั้งเบาะเด็กนะคะ หรือว่า ISOFIX ให้ด้วย ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ครบครันเลยค่ะ
ที่นั่งแถว3นะครับกับความสูงของผมที่อยู่ประมาณ181เซนนะครับก็ถือว่านั่งได้นะครับเนี่ยหัวมันจะแตะเนี่ยแตะเพดานพอดีนะครับแต่ไม่ต้องหดคอนะแถมมีที่พิงคอเลยครับสะดวกมากเลยครับแล้วยังมี belt นะครับมาให้ครบนะทั้งสองข้างเลยนะครับที่วางแก้วน้ำสามารถวางแก้วขนาดใหญ่ได้ทั้งสองข้างแถมยังมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะและการทิ้งขาของแถว3นะครับบอกเลยว่าโอ้ทิ้งขาได้สบายพอคนนั่งแถว1และแถว2เลยนะครับ และจุดเด่นที่สุดนะครับก็คือระบบขับเคลื่อนเขานั่นเองนะครับเพราะเป็นเครื่องยนต์ Full Hybrid เลยนะครับที่ใช้การขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเป็นหลักนะตัวนี้นะครับประกอบด้วยเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,600 ซีซีไมเวก4สูบนะครับที่ให้แรงม้าที่ 95 แรงม้าได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ มาทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ที่ให้ 116 แรงม้า แล้วก็ 255 แรงบิดนะคะ ก็ทำให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันได้สูงสุด 19.2 กิโลลิตรกันเลยค่ะ
โอ้แล้วบอกเลย feel การขับขี่นะครับขับนี่บอกเลยว่าเงียบนะครับออกตัวดีไม่ต่างขับรถไฟฟ้าเลยนะแล้วยังสามารถปรับการขับขี่แบบอัตโนมัติได้หลายแบบด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ การขับขี่เนี่ยปรับอัตโนมัติแบบนี้นะคะ สามารถทำได้ 3 แบบเนาะก็ทั้งแบบ EV mode นะคะ ก็คือใช้ priority เหมือนขับรถไฟฟ้าเลยนะ แล้วก็ Series mode นะ ก็จะคือใช้กำลังเครื่องยนต์เนี่ยปั่นไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ แล้วก็แบบ Parallel ก็จะทำงานร่วมกันทั้งระบบไฟฟ้า แล้วก็ระบบเครื่องยนต์ช่วยกันขับเคลื่อนให้รถขับไปถึงจุดหมายค่ะ
โอ้โหนะครับบอกเลยแล้วรองรับน้ำมันได้หลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซ91นะครับแก๊สโซ95หรือแม้แต่ E20 นะครับรถเราก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ
ใช่แล้ว และที่สำคัญนะ ความคุ้มค่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะตัวรถนะคะ เรามีแพ็กเกจเช็คระยะ 5 ปี 100,000 กิโลให้ด้วย ก็คือจะฟรีทั้งค่าแรง ค่าเคมีภัณฑ์ต่างๆในการเปลี่ยนถ่ายเข้าเช็คระยะตลอด 5 ปีแสนโลนี้ค่ะ
โอ้โหนะครับแล้วก็สามารถใช้แพ็กเกจนี้นะครับได้กับทุกศูนย์บริการทั่วประเทศด้วยนะครับ
ใช่แล้วได้แพ็กเกจนี้แล้วก็ยังต้องมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงตลอด 5 ปีเต็มให้ฟรีด้วยค่ะ
โอ้โหอุ่นใจสุดๆเลยนะครับแต่นอกจากนั้นนะครับความอุ่นใจยังมีการรับประกันจากมิตซูครับที่มอบมาให้ก็คือตัวรับประกันคุณภาพนะครับของตัวรถนะจะรับประกันให้ถึง5ปีหรือ 100,000 กิโลให้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะส่วนระบบ HEV ของเรานะคะก็รับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางเลยค่ะ
ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับก็มีรับประกันให้ถึง10ปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะรถสวยๆแบบนี้แต่งถูกใจโปรโมชั่นดีๆผ่อนสบายแบบนี้นะคะเรามีพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วนะแต่สำหรับคันนี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยของที่ระลึกก็เตรียมไว้ให้แล้วเดี๋ยวลูกค้ามารับรถแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพาน้องสุดหล่อคันนี้นะครับไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ